ขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
คุณผู้ชมคะใครๆก็ไม่อยากแก่นะอยากจะดูเป็นสาว 2,000 ปีเสมอนะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของคอลลาเจนแต่จริงๆแล้วคอลลาเจนมีดีมากกว่าเรื่องของความสวยงามคืออะไรคุยกันค่ะ
ครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่รายการของเราได้รับเกียรติ เพราะฉะนั้นไปเจอกับเธออีกครั้งนะครับ อดีตนางสาวไทยในปี 2546 คุณหมิงอรินมาศบุญคองทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านคอลลาเจน ต้องเรียกแบบนี้ไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
คราวที่แล้วพูดไป
ะ
ะ
แล้วว่าช่วยเรื่องของกระดูกที่เคยปวดแล้วหาย
อืม ค่ะ ใช
กินนานไหม่นะครับ ตอนนั้นที่บอกว่าหาย
อุ้ยไม่ถึงเดือนนะคะสำหรับตัวหมิงเองเพราะว่าพอเราเป็นเริ่มต้นเราก็ทานเลย
อืม อืม
คือเราไม่ปล่อยให้มันเรื้อรังจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยอาจจะเร็วกว่าคนที่สมมติว่าเขาปล่อยไว้บางคนเป็นถึงขั้นแบบต้องนั่งวีลแชร์แล้วแบบ
อืม อืมเดี๋ยวย้อนนิดนึงนะตอนนั้นน้องหมิงปวดตรงไหนนะ
มิงปวดตรงเข่าข้อเท้าแล้วก็อุ้งเท้าอะค่ะคือจะใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้เลยคือผลของหมิงที่มาเป็นแบบนี้เนี่ยสาเหตุคือมันมาจากการที่เราใส่รองเท้าส้นสูงเป็นประจำแล้วมันต่อเนื่องมานานเพราะเราใส่มาตั้งแต่เราทำงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
อืม
แรก ๆ ที่เราแบบเป็นนางสาวไทยเราก็ใส่มาตลอด 10 กว่าปีมันเหมือนใส่ก่อนวัยที่มันควรจะใส่
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นโรคของวัยทำงานก็ได้ เพราะว่า
อืม
สาวๆต้องใส่ส้นสูง โดยเฉพาะพวกนางงาม
ใช่
เขาบอกไม่ใส่ไม่ใส่ส้นสูงจะไม่สวยไงเออมันจะ
เอาจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยแหละจะไม่ต้องเป็นนางงาม
บุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
คือผู้หญิงเนี่ยด้วยพอเวลาเขาขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยบุคลิกภาพอะไรต่างๆมันจะสวย
หลังต้องตรงอ่ะ
ดูเด่นดูระหง
ขึ้นไง มันจะสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวม
เออ ตาต้องลองใส่
ตาต้องลองนะ
เดี๋ยวจะสวยเกินไป
<laughs> พรุ่งนี้ก็ดิกนิ้วก้อยเลยนะตาใจ
เออ
<laughs> ไม่งั้นแล้วพอทีนี้เนี่ยถ้าถามเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยคนเป็นเรื่องโรคกระดูกเนี่ยเร็วกว่าวัยอันควรเยอะมาก
อืม อืม
ต้องพูดแบบนี้ค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือพฤติกรรมต่างๆของเราเนี่ย
ค่ะ
ทำเร็วกว่าคนสมัยก่อนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นใส่รองเท้าส้นสูงคนสมัยก่อนเนี่ยหลังต้องจบเรียนจบแล้วถึงจะมาใส่ใช่ไหมคะเมื่อก่อนเขาจะใส่แฟลตธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยน้องๆมัธยม
อืม ค่ะ อา ไม่พี่เห็นตั้งแต่3-4ขวบอะ <laughs>
ก็ ใช่ แตะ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 กันแล้วใช่ไหมมันก็แบบจริง ๆ ถ้าถามว่าสวยไหมสวย ถามว่าเราชอบไหมเราก็ชอบแต่เราลืมเรื่องสุขภาพไปนะคะมันก็เลยเราก็เลยต้องหันกลับมาดูว่าเราจะทำยังไงให้ความสวยมันควบคู่ไปกับสุขภาพได้ด้วย
อืม อืม อือฮึอืมก็คือว่าใส่นานๆเข้ามันก็กระแทกตรงกระดูก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันก็ปวด
มันเหมือนกับทำไมเวลาตามข้อต่อต่างๆ ที่เราปวดเนี่ยทำไมเวลาอย่างรถยนต์เนี่ยทำไมต้องเติมน้ำมันหล่อลื่น เหมือนกันเลยข้อต่อของเราเนี่ยมีคอลลาเจนที่เอาไว้
อืม
support พอเราใช้ไปเยอะๆเนี่ยคอลลาเจนเขาหายไป เพราะว่าเขาจะค่อยๆผลิตเลิกผลิตเนี่ยอย่าพูดว่าเลิกผลิตหมายถึงว่าหยุดผลิตแล้วเขาจะเป็นกราฟดิ่งตั้งแต่อายุ 25 คือร่างกายคนเราเนี่ยยังผลิตคอลลาเจนตลอดนะคะ
อืม
คือถึงแม้จะหลังอายุ 25 ก็ยังผลิตแต่มันผลิตน้อยลง
ผลิตน้อยลง
แสดงว่า <coughs> หลังจาก 25 เริ่มน่าเป็นห่วงแต่ถ้าก่อน
ถูกต้อง
25 สัก 20 นี่อาจจะยังไม่ใส่ใจได้
ใช่ แต่ว่าถ้าถามถ้ามีน้องๆมาถามเยอะว่าเอาละอายุเท่าไหร่ควรจะทาน
อืม
มิงพูดได้เลยว่าน้องๆเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยทานได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพฤติกรรมต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นนั่งหน้าจอเนี่ยคอมพิวเตอร์นั่งอยู่เนี่ยหลังเนี่ยมันไปหมดละ
อืม อ๋อ ค่ะ
ที่เขาบอกเป็นเรื่องออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ย
แต่ว่าหลายๆคนจะชอบถามเข้ามาว่าเอ้าเรากินอาหารปกติไม่ได้หรอ ทานปลาก็มีคอลลาเจนเหมือน
อืม
ได้ค่ะแต่
กัน
มันสกัดมาไม่เพียงพอ หมายถึงว่าถ้าคุณจะทานให้มันเทียบเท่ากับที่เราทานอาหารเสริมเนี่ย
อืม
คุณต้องทานปลาเป็น10ตัวอย่างเงี้ยหรือว่ามีอยู่ในขาไก่อย่างเงี้ยต้องดูดขาไก่เป็นร้อยๆขาต่อวัน
ปากเป็น <chuckles> ไม่มันต้องกินเยอะแค่ไหนวันหนึ่งที่เราต้องการ
เป็น มัน จริงๆแล้วร่างกายคนเราเนี่ยนะคะสามารถดูดซึมได้ไม่เกิน10กรัมต่อวัน
แค่10กรัมเท่านั้น
ใช่แค่10กรัมเลยที่เราเห็นกันโฆษณาตามท้องตลาดที่มีเป็นหมื่นเป็นแสนมิลลิกรัมอันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือมันเกินจริง
อือฮึ อืม
แล้วร่างกายเนี่ยไม่สามารถดูดซึมได้ขนาดนั้น
อืม ครับ
และถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคอลลาเจนที่เขาไม่บริสุทธิ์มันไปตกค้างในร่างกายทำให้เราเกิดโรคต่างๆเพิ่มขึ้นมาได้อีกเป็นอันตรายต่อร่างกายเราได้อีก
อืม
10 กรัมก็ดูน้อยเนอะ
อืม
คือแต่มันร่างกายเราผลิตได้เราดูดซึมได้แค่นั้นค่ะ
ครับ10 กรัมนี่ประมาณช้อน
สมมติช้อนเหมือนช้อนตักนมเด็ก
โต๊ะ อ๋อช้อนไม่ถึงช้อนโต๊ะด้วยเล็กกว่านั้นอีก
สมมติ เกินค่ะช้อนตักผงนมผงเด็กอะ
เกินเหรอครับ
ที่มันเป็นกระบวยกระบวยเออกลมๆ
ที่มันเป็นกระบวยอย่างเงี้ยค่ะประมาณ2กระบวย
อ๋อ อ๋อ2
ก็
อืม
ช้อน
เยอะเหมือนกันแต่ว่าสมมติถ้าเราทานเกิน10กรัมร่างกายจะขับออกจากร่างกายปกอัตโนมัติตามขบวนการทางร่างกาย
ก็พอสมควรนะ ถ้าเป็นคอลลาเจนแท้
ถูกต้องค่ะ
จะไม่สะสมไม่คั่งค้างในร่างกาย
ใช่ถ้าเราทานเยอะเกินไปมันก็พูดได้ง่ายมันก็คือเปลืองอะ
อือฮึ ไม่ถ้าทานนานๆเข้าล่ะมันจะสะสมใน
เนี่ยแหละเป็นคำถาม
ไม่ค่ะ
ร่างกายไหม
ที่คุณผู้ชมถามมาว่าหลายคนบอกว่าไม่กล้ากินกลัวมันสะสมในร่างกายแ
อืม ค่ะ
อา
ค่ะ
ล้วกลัวกินไปเยอะๆมันจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า
สำหรับหมิงเองเนี่ยนะคะหมิงเคยประสบปัญหาผลข้างเคียงเพราะว่าเราไปเลือกคอลลาเจนที่ไม่ถูกยี่ห้อถูกแบบสุขอนามัยต่างๆโดยที่ว่าตอนแรกเราไม่รู้ผลข้างเคียงของหมิงคืออะไรผลข้างเคียงของหมิงเนี่ยคือหมิงอ้วนขึ้นไป5โล
อืม อืมมันสะสมไง
อ้วนแบบอ้วนตัวเต่งเลยอะตอนแรกก็อุ้ยตายแล้วผิวสวยจังเลยทานคอลลาเจนอะไรเงี้ยแต่เปล่าอ้วนขึ้นมาเลยมีน้ำมีนวลอันนั้นไม่ใช่เป็นข้อที่ดีของการทานคอลลาเจนแล้วเป็นผิวสวยนะคะแต่มันเป็นผลข้างเคียงที่ว่าเขาแอบใส่แป้ง
<chuckles> เออ เอาเต่ง <chuckles> ค่ะ
และน้ำตาลโดยที่มันเกินความจำเป็นของคอลลาเจนที่ทานการที่
อ๋อ หมิงกินเยอะมากค่ะ <laughs> กินเยอะ
หมิงทานเยอะมากค่ะตอนนั้นตัวเต่งเลยค่ะที่มาใหม่ๆตัวเต่งเลยค่ะแต่พอเรากลับไปศึกษาอย่างที่บอกพอศึกษาปุ๊บเรารู้แล้วว่าวิธีการที่ดูเนี่ยทำยังไงก็คือเอาคอลลาเจนที่เราทานเนี่ยผสมในน้ำเปล่า
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
ถ้ามันเทไปปุ๊บน้ำเปล่าเราเป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแสดงว่าเขาบริสุทธิ์แต่ถ้าเขา
ค่ะ
อืม
เป็นสีเหมือนนมเด็กเนี่ยค่ะแสดงว่าเขาเนี่ยผสมแป้ง
อา อ๋อเพราะแป้งมันออกมา
อันนี้ใช
จะต้องไม่ขุ่นส่รุปจะต้องใส
ผสม
ใช่มันต้องใสอันนี้นี่คือวิธีแบบง่ายๆเลยที่
จะต้องไม่ขุ่นอ๋อ
อือฮึ
เราสามารถทดสอบได้นะคะรวมไปถึงคอลลาเจนที่บริสุทธิ์แท้ๆเนี่ยเราจะดีต่อร่างกายมากเพราะว่าคอลลาเจนมีส่วนประกอบทุกอย่างในร่างกายไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บในลูกตาเราก็มีนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ในข้อต่อต่างๆในแกนกระดูก
อืม
คนอาจจะมองไม่เห็นภาพแล้วงงว่าแกนกระดูกของเราเนี่ยมีคอลลาเจนได้ยังไงสมมุติถ้าเปรียบเสมือนเสาบ้านใช่ไหมคะเป็นตรงๆเหมือนเสาปูนเนี่ยก่อนที่เราจะเทปูนเข้าไปเราต้องดามเหล็กเส้นเหล็กเส้นอันนี้แหละนั่นก็คือคอลลาเจน
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ที่เขาเป็นตัวดามแคลเซียมเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ทานแค่ไหนถึงจะเห็นผล
เออนานไหม
ต้องพูดอย่างนี้แล้วแต่คนเราต้องดูอาการของเราก่อน
อืม
ว่าเราเป็นอย่างหมิงเนี่ยเป็นแค่แบบเริ่มใส่ส้นสูงแล้วปวดมากหมิงทานประมาณเดือนหนึ่งหมิงเห็นผลว่าหมิงกลับมาใส่รองเท้าส้นสูงได้ปกติแต่สมมติ
ยังกลับมาใส่อยู่
มันต้องใส่มันต้องใส่ไง
นี่ไงยังนั่งใส่อยู่ปกติแต่เราก็เลี่ยงที่จะใส่
มันจำเป็นไง
<laughs> อ๋อ
นานๆอะไรแบบนี้แต่ว่าสมมติถ้าเป็นคนที่อายุมากแล้วมีปัญหาที่แบบหนักๆเลยอาจจะต้องขั้นต่ำ3 เดือนอะไรแบบนี้ค่ะคือมันต้องให้เวลากับเขาเพราะมันต้องสังเกต
อืม สังเกตอาการตัวเอง
แต่ละคนมันได้ผลช้าเร็วต่างกัน
อาการตัวเอง ใช
เอ่อ
แล้ววิธีรับประทานล่ะครับเพราะว่าอันนี้ขอเท้าความนิดนึง
แต่ ค่ะ ค่ะ
บางร้านอาหารเนี่ยเขามีการนำคอลลาเจนมาเป็นเหมือนโฆษณาในเมนูของเขา
ใช
อา
เช่นว่ากินกับ่ส้มตำกิน
ต้มแซ่บ
ใช่
กับต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยผมก็งงว่าเอ๊ะแล้วมันได้ประโยชน์เหรอแบบนั้น
ค่ะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสำหรับของที่หมิงทานเนี่ยนะคะเขาจะสามารถใส่ได้ทั้งอาหารคาวอาหารหวานทุกอุณหภูมิหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแกงจืดแกงเผ็ด
อืม อืม
ข้าวต่างๆโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ในชีวิตประจำวันอาหารที่เราทานได้หมด
ใช่ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็เอามามอบให้กับพิธีกรทั้งสองท่านด้วย
ครับ
อ๋อ
นะคะ
ได้อีกแล้วขอบคุณมาก
มอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ทางไหนดี
<laughs> ให้สาวๆครับ
ให้พี่แอนนะคะ
ให้สาวๆอ๋อขอบคุณค่ะ
สาวๆจะค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องผิวพรรณมากกว่า
อันเนี้ย ใช
เออไม่จะถามว่ากินนานแค่ไหนผิวจะสวยล่ะ
ไงคอล่ลาเจน
จริงๆแค่อาทิตย์เดียวเห็นผลนะพูดจริงๆผิวจะลื่นขึ้นและเปล่งปลั่ง
นี่ไม่ใช่ว่าพี่อ้วนขึ้นใช่ไหม <laughs>
ใช่ ไม่ใช่เลยถ้าอยากรู้นะคะรีบโทรเข้ามาที่ 022900929 นะคะ 022900929 ค่ะ
ครับก็มีขึ้นข้างล่างให้แล้วนะ
ค่ะ
ใช่
สุดท้ายนิดนึงแล้วถ้าเลือกเนี่ยจะดูได้ยังไงว่าอันไหนบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์อันไหนคือของดีหรือของไม่ดี
หนึ่งเลยนะคะเราก็ต้องดูก่อนว่าเขามีมาตรฐานรับรองชัดเจนไหมอย่างของที่หมิงรับประทานเนี่ยจะมีทั้งอย.
อย.
GMP ฮาลาล
ครับ
อืม
อิสลามทานได้ข้อ2ทดสอบแบบที่หมิงทำเลยถ้ามีอยู่ที่บ้านอยากรู้
ค่ะ
เทใส่น้ำเปล่าเลย
ว่าใช่เทใส่น้ำเปล่าเลยถ้าเขาขุ่นเหมือนนมเด็กเนี่ยทิ้งเลยพูดอย่างนี้เลยนะเพราะมันจะเป็นโทษต่อร่างกาย
อืม ค่ะ
นะคะอย่างที่3เนี่ยเราจะเลือกรับประทานอะไรเข้าร่างกายเราก็ต้องดูให้ดีนะคะเราก็ต้องเอาของที่มีประโยชน์ที่สุดค่ะ
ครับ ครับส่วนนี้ก็อีกหนึ่งครั้งน่าจะเคลียร์เนอะ
อืมค่ะมาอีก
จะต้องมาถามมันอีกรอบไหมเนี่ยคอลลาเจน
<laughs> มาบ่อยๆได้ค่ะเดี๋ยวมาให้ความรู้เพิ่ม
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เติม
มาแย่งหน้าที่พิธีกรแล้ว
ชัดเจนนะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณนะ
อาขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะชัดเจนนะสำหรับเรื่องของคอลลาเจนเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุขภาพ